มาดูการตั้งค่าและการทำงานของบอร์ดต่ำตัดสูงต่อรุ่นนี้ครับ HCW-M635 ครับ การทำงานของมันก็คือถ้ามีไฟจ่ายเข้าด้าน Input นะครับ เวลาเราตั้งค่าถูกต้องแล้วนะครับ มันจะมีไฟจ่ายออกในด้าน Output เพื่อไปจ่ายให้โหลด หรือว่าไปจ่ายให้รีเลย์ อย่างชุดนี้นะครับ ใช้กับบอร์ดชุดนอนนาครับ เอามาคุมรีเลย์เพื่อตัดต่อขั้วแบตเตอรี่นะครับ ไปจ่ายให้อินเวอร์เตอร์นะครับ มาดูว่ามันทำงานยังไงนะครับ ถ้าเราตั้งค่าต่ำตัดไว้ที่ 48 โวลต์ครับ ถ้าแรงดันของแบตเตอรี่ หรือว่าแรงดันที่มาด้าน Input ครับ มีต่ำกว่า 48 บอร์ดนี้ก็จะไม่จ่ายไฟให้ด้าน Output นะครับ มาดูว่าตั้งค่าไว้ยังไงนะครับ กดปุ่มซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ตั้งต่ำตัดไว้ที่ 48 โวลต์ครับ ด้านปุ่มขวานะครับ ก็จะเป็นกลับมาใช้นะครับที่กี่โวลต์นะครับ กดดูนะครับ ตั้งไว้ที่ 2 โวลต์ ก็คือว่าเราตั้งไว้ที่ 48 ครับ แล้วจะให้มันกลับมาทำงานอีก ก็บวกไปอีก 2 โวลต์ เป็น 50 โวลต์นะครับ ส่วนการตั้งค่าทุกครั้งนะครับ ถ้าจะรีเซ็ตบอร์ดก็ให้กดปุ่ม 2 ปุ่มนี้พร้อมๆกันนะครับ ให้เป็นเลข 888 แบบนี้ ตอนนี้ก็ได้ทำการรีเซ็ตแล้วนะครับ กดดู กลายเป็นการตั้งค่าต่ำตัดที่ 12 โวลต์นะครับ แล้วก็ให้กลับมาใช้ที่ 2 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า 12 โวลต์นะครับ บอร์ดนี้ก็จะตัดการทำงานนะครับ เนื่องจากว่าระบบนี้เป็นระบบ 48 โวลต์นะครับ เราก็ต้องตั้งค่าให้เป็นค่าของระบบ 48 โวลต์นะครับ แบตเตอรี่ที่ใช้กับชุดนอนนาชุดนี้ครับ เป็นแบตหัวเว่ยครับ คัตออฟอยู่ที่ 47 โวลต์ครับ แล้วก็โวลต์ลอยอยู่ที่ 53.4 ครับ การตั้งค่าต่ำตัดนะครับ ก็ให้กดปุ่มซ้าย 2 ครั้งเร็วๆนะครับ หรือว่าดับเบิลคลิกครับ ให้จุดนี้กระพริบนะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งค่าได้เลยครับ ระบบ 48 โวลต์นะครับ ผมจะให้มันตัดที่ 48 ลองดูนะครับ ถ้าเลยไปก็กดปุ่มด้านหลังนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวรอมันบันทึกครับ ตอนนี้มันบันทึกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ให้กลับมาที่กี่โวลต์นะครับ ก็กดปุ่มดับเบิลคลิกนะครับ อันที่ 2 นะครับ ผมจะให้มันกลับมาที่ 1 โวลต์ครับ นะครับ รอมันบันทึก เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็แปลว่าถ้าแบตเตอรี่ต่ำกว่า 48 ครับ บอร์ดนี้จะไม่ทำงานครับ แล้วก็เมื่อมีแรงดันเพิ่มขึ้นนะครับ แบตเตอรี่จนถึง 49 โวลต์ครับ บอร์ดนี้ก็จะทำงานครับ ลองทดสอบดูนะครับ ผมจะลดแรงดันด้านแบตเตอรี่ลงนะครับ มาดู เราตั้งตัดไว้ที่ 48 โวลต์ครับ ตัดไปแล้วเห็นไหมครับ สมมติว่ามีการชาร์จแบตเตอรี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้าน charger ด้าน switching นะหรือว่าด้านแผงโซล่าเซลล์ก็ตามนะครับ แรงดันของแบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อถึง 49 โวลต์นะครับ ก็จะกลับมาทำงานครับ มาแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนค่าให้กลับมาใช้แบตนะครับ ที่ 50 โวลต์นะครับ ก็ต้องตั้งค่านี้เป็นเลข 2 นะครับ เป็นเลข 2 แล้ว รอมันบันทึกครับ ทดสอบใหม่นะครับ ตัดที่ 48 นี่ แล้วก็กลับมาที่ 50 โวลต์ครับ เห็นว่า 49 ยังไม่ทำงานนะครับ 50 น่าทำงานเรียบร้อยครับ ต่อไปก็มาดูที่นี่นะครับ จะเห็นว่าแรงดันของแบตเตอรี่มีที่ 51.0 แต่ที่บอร์ดต่ำตัดนะครับ มีที่ 51.4 เราสามารถจูนได้นะครับ โดยการกดปุ่มอันแรกครับ ค้างไว้ครับ จากนั้นผมจะลดแรงดันให้เท่ากับแรงดันจริงนะครับ ตั้งเป็น 51.2 ละกันนะครับ แล้วดู บันทึกแล้วครับ นี่ผมเผื่อไป 1 โวลต์นะครับ ตอนนี้เท่ากันแล้วครับ การตั้งค่าและการใช้งานก็มีเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ